เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ ก็เหมือนที่ผมย้ำกับพี่น้องเสมอนะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ เรามีความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะสืบทอดมรดกที่ล้ำค่าและดีงามต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก่อนนอนก็ได้มีโอกาสนำมีดขนาดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดพระขรรค์มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ มีดพระขรรค์ก็ถือว่าเป็นมีดที่พบเจอได้น้อยอีกเช่นกันของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่าส่วนมากท่านก็จะสร้างให้กับคณะศิลปินหรือว่าคณะลิเกของหลวงพ่อเดิมนะครับ ส่วนมากเนี่ยท่านก็ได้สร้างให้นะครับ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณก็ไม่ต่างกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างกับมีดนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เมื่อได้มาแล้วก็ได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับเป็นพระขรรค์ด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นไม้ก็เก่ามากนะครับผมก็มองไม่ออกเลยครับว่าเป็นไม้อะไร เพราะว่าแห้งเบานะครับแต่ด้ามน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับ เพราะว่าดำชัดเจนมากเลยนะครับ นี่แหละก็นำมาให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากันนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ ธรรมชาติก็มาง่ายดูง่ายมาเต็มนะครับ ทุกอย่างชัดเจนมากเลยรัดด้วยหวายโบราณนะครับเนี่ยถือว่าเป็นพระขรรค์เล็กๆนะครับเวลาคณะลิเกหรือว่าคณะศิลปินของหลวงพ่อเดิมไปแสดงที่ไหนก็ได้พกไปนะครับ ก็เป็นที่เมื่อมีมีดพระขรรค์ติดตัวไปแล้วก็จะทำให้การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะครับ นี่แหละ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ เนี่ยนะครับถือว่าคลาสสิกมากๆเลย รัดด้วย ทองแดงโบราณนะครับเนี่ย สวยงาม ดูง่ายนะครับเล่มนี้ นะครับนี่ก็เป็นส่วนภายนอกของ มีดนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูเลย ใบมีดนะครับเก่าอย่างไรชัดเจนอย่างไร คราบไคลความเป็นธรรมชาตินะครับกระดูกงู สวยงามเดิมๆนะครับกันมีดแน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับนี่ ศิลปะ การตีของของช่างขิมนะครับ นี่ คมชัดมากนะครับดูง่าย นะครับนี่มีกระหนกดอกไม้นะครับบริเวณ ปลายมีดนะครับถือว่า เป็นพระขรรค์ที่เก่ามากๆนะครับ นะครับก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ พิจารณากันนะครับเพราะว่า พระขรรค์เล็กๆอย่างนี้ หาแทบไม่เจอนะครับถือว่า หายากมากจริงๆนะครับ ก็นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ ประกอบการพิจารณาประกอบการศึกษานะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ โลหะหรือว่าเหล็ก ก็ ถือว่าดีมากๆนะครับ คราบไคลต่างๆหรือว่าสนิมนี่ก็ จะเกาะบริเวณภายนอกนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์มานะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ นี่เมื่อเราได้ดูได้มองได้พิจารณาแล้วนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับเพราะว่ามนต์เสน่ห์ ชัดเจนนะครับ นี่ก็นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ สัมผัสกับ ธรรมชาติวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะครับ พี่น้องก็ดูพิจารณานะครับ ผมก็ถือว่า ได้มีโอกาสนำ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะว่าถือว่าหลักๆนี่ผมก็ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีมาอย่างต่อเนื่องเลย เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มีโอกาสได้ไปจังหวัดนครสวรรค์ ก็ถือว่า ได้มาหลายเล่มนะครับเพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะไปเสาะแสวงหานะครับ เรามีความรักความศรัทธา นะครับ นี่แหละ นะครับ ธรรมชาติชัดเจนมากๆนะครับ ด้ามเหลาเป็นดอกจำปีนะครับ ความแห้งของไม้เบา นะครับ พี่น้องท่านใดที่ เข้ามาชมถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็ไม่มีอะไร ด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีของครูบานะครับ ความจริงใจซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาก็ จะนำวัตถุมงคล ที่ธรรมชาติดูง่ายนะครับ มาให้พี่น้องได้ชม ได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย นะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอก็พยายามปรับ มุมกล้องให้ทุกท่านได้ชมได้มองกันอย่างชัดเจน นะครับ เนี่ย นะครับ ถือว่า เป็นอีก หนึ่งในเบญจภาคีนะครับ มีดขนาดปากกาหรือว่ามีดพระขรรค์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ย สวยงามมากๆนะครับ สะดวกเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ พกพาจะดีมากๆเลย นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นเมตตามหานิยมเป็นที่รักนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันพวก มนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับ นี่แหละ ด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ผมสุวัฒน์มิ่นหมอก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ